การเลือกตั้งซ่อมจะเป็นดัชนีชี้วัดพลังประชารัฐและจะเป็นดัชนีชี้วัดว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้ง
ครับ
ท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษสองแห่ง นั่นก็คือพัทยาและกรุงเทพมหานคร
ครับ
ถ้าพลังประชารัฐ พ่ายหมดพี่วีคิดว่ากทมจะเป็นยังไง
อืม ก็เนี่ยส่วนหนึ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่ส่งนอกจากเรื่องของมารยาททางการเมืองแล้ว
อืม
ก็ห่วงว่าจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่าด้วย
ผู้สมัครทุกคน
อืม
ล้วนแล้วแต่มุ่งเน้นไปสอยพรรคพลังประชารัฐ
โอ้โห
คุณดูดิ
ผู้ ผู้หญิงคนเดียวนี้ผู้ชายลุมเลยเหรอฮะ
อันนี้ก็ต้องการดึงคะแนนออกมาใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า รักสงบจบที่ลุงใช่ไหมมานี่เพื่อไทยนี่
ครับ เออ
อ่า รักสงบจบที่ลุง เป็นไงก้าวไกลบอกว่า มีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาแน่นอน
เห็นไหมในขณะที่
พรรคกล้า
พรรคกล้าเอง ก็ต้องแย่งฐานคะแนนจากพรรคพลังประชารัฐครับ เลือกตั้งซ่อมรอบนี้พรรคพลังประชารัฐเหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยเพราะดูเหมือนถูกลุมกินโต๊ะอยู่ตลอดเวลาปรากฏการณ์ตอนนี้ทำไมต้องบอกว่าเลือกตั้งซ่อม
ครับ ครับ
จึงเป็นการวัดพรรคพลังประชารัฐครับ เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะเป็นปีแห่งการเลือกตั้งครับ
ครับ
ในวันที่ สามสิบ จะมีวันชี้ชะตาและวัดพรรคพลังประชารัฐอีกระลอกหนึ่งนั่นคือเลือกตั้งที่หลักสี่ครับ
ถูกต้องครับ
เขาบอกว่าสมรภูมิในหลักสี่ มันจะฟัดกันสู้กันในระหว่างสองสามกลุ่มแต่พอเราซอยดูในรายละเอียดแล้วปรากฏว่าจะเกิดปรากฏการณ์ลุมกินโต๊ะครับ
ก่อนที่ลุมกันโต๊ะเขาจะฟัดกันเป็นคู่คู่ก่อน
อืม
คู่แรกที่คิดว่าจะแย่งคะแนนในฐานในในบ่อเดียวกันเนี่ยก็คือคู่นี้ครับคือเพื่อไทยกับก้าวไกลแน่นอนครับ
คือ เลือกตั้งรอบที่แล้วเพื่อไทยได้มา สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า คะแนน
ครับ
คุณสุรชาติเทียนทอง
อืม
รอบที่แล้วก้าวไกลส่ง ตัวแทนลงไปชิงตำแหน่งไม่ใช่คุณกลนพลนะ
ครับ
ได้ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนนแต่รอบนี้เขาบอกคู่นี้จะแข่งกันดุเดือดเลือดพล่านที่สุด
ดูเดือดนะครับ
วัดกันว่าใคร จะชนะ
ครับแต่ที่
และได้คะแนนเสียงมากกว่ากัน
แต่ที่น่าสนใจตัวแทนของเพื่อไทยนั้น
อืม
ผู้ในการเ, เลือกตั้ง
อ่า
ของพรรค เป็นใครครับ
เออ
เป็นใครครับ
เขาบอกว่าดูให้ดีนะเพื่อไทยรอบนี้แปลกๆนะครับ
ครับ
ผู้ลงรับสมัครการเลือกตั้งบอกว่าพรรคไม่ต้องมาจัดเวทีหาเสียงให้เลย
คือมีครั้งแรกฮะที่ผมได้ยินมาตั้งแต่การเลือกตั้งบอกว่าพรรคไม่ต้องจัดเวทีใหญ่ให้เขา
เออ
ไม่รู้เขากลัวอะไร
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
แผนการหาเสียงแผนการจัดการป้ายอะไรทุกอย่างขอจัดการเองครับ
พี่โอพูดถึงป้ายดูดูโลโก้ดูชื่อดูเสื้ออะไรเนี่ยก็ไม่เหมือนแบบไม่ทำไมทำไม่ทำเหมือนกับเพื่อไทยจริงๆอ่ะต้องแดงต้องอะไรนะ
เดี๋ยวดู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  คุณดูนะ
ทำไมฮะ
เพื่อไทยนี่สีอะไร
สีแดงดิ
คุณสุรชาติเทียนทองสีอะไรนั่นน่ะ
ก็สีขาวออกน้ำเงินใช่ไหมฟรอนต์สีน้ำเงินเนี่ย
เออ คล้ายๆกับพรรคไหน
คล้ายๆกับอะไรไทยไทยอะไรนะ
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
ไทย สร้างไทยอะไรทั้งอย่างว่า
ไปดูดีๆเพื่อไทยตอนนี้ก็มีความขัดแย้งในการจัดการเลือกตั้งภายในพรรคเองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจุดแข็งจะกลายเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนจะกลายเป็นจุดแข็ง มันจะแข่งกันแล้วผลจะเป็นเช่นไรรอลุ้นอีกคู่หนึ่งตอนนี้เขาบอกว่า
อีกขั้วหนึ่ง
ซัดกันแบบนี้ครับ พลังประชารัฐแชมป์เดิม
แชมป์เก่าเนี่ย
สามีของคุณสลันรัตน์ เจหลีคุณศิระเจนจาคะ
เป็นภรรยาสิครับ
เออได้มาเท่าไหร่
ก็สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดคะแนนครับ
รอบนี้จะถูก
แชร์
แย่งชิงโดยสอง พรรค พรรคกล้าคุณอรรถวิชช์
เลขาส่งประกวดเอง
สุวรรณภักดี พรรค
ไทยภักดี
ไทยภักดีเห็นไหมครับใครลุมสกรรมใครตกลงสองคนนี้แย่งคะแนนจาก พลังประชารัฐ
นี่ดีนะประชาธิปัตย์ไม่ลงด้วยถ้าประชาธิปัตย์ลงด้วยก็แย่งในกลุ่มนี้
ก็แย่งที่นี่อีก
ครับ
แล้วพลังประชารัฐจะเป็นไข่แดงตรงกลางครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ทุกพรรค ผู้สมัครทุกคน
อืม
ล้วนแล้วแต่มุ่งเน้นไปสอยพรรคพลังประชารัฐ
โอ้โห ผู้
คุณดูดิ
ผู้หญิงคนเดียวนี้ผู้ชายลุมเลยเหรอฮะ
อันนี้ก็ต้องการดึงคะแนนออกมาใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า รักสงบจบที่ลุงใช่ไหมมานี่เพื่อไทยนี่
ครับ เออ
อ่ารักสงบจบที่ลุง เป็นไงก้าวไกลบอกว่า มีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาแน่นอน
เห็นไหมในขณะที่
พรรคกล้า
พรรคกล้าเอง ก็ต้องแย่งฐานคะแนนจากพรรคพลังประชารัฐครับ เลือกตั้งซ่อมรอบนี้พรรคพลังประชารัฐเหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เหนื่อยเพราะดูเหมือนถูกลุมกินโต๊ะอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ดูบรรยากาศวันนี้ดิ
อือฮะ
เขาเลือกเขาเลือกกันนะเขาบอกทุกคนอยากได้เลขสามทำไมไม่ได้เลขสี่หลักสี่เนี่ย
อืม เออผมว่าจริงแล้วเลขสี่ดีกว่ามันซีซีไม่ดีเหรอ
เขาบอกว่าสี่
เลขถ้าถามผมบอกว่าหลักไอ้เลขสี่ก็สวยนะ
สี่ เขาบอกว่า
เลือกตั้งหลักสี่เราหมายเลขสี่อะไรเนี่ย
อ่าสี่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 
ไม่เอาสิครับ
สี่เขาบอกว่าไม่มีคนอยากได้เลขสี่เขาอยากได้เลขสามกันหมด
อ๋อเหรอเอาเสียงเอาเสียงเด็กเหรอ
ไม่รู้
โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้เป็นเช่นไรครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ของสนามการเลือกตั้งที่หลักสี่จะเป็นตัวดัชนีชี้วัด ถึงคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
จะเป็นตัวชี้วัด ว่าพลังประชารัฐหลังจากนี้ไปในเมืองหลวงเนี่ยจะเป็นอย่างไรพี่วี
ใช่เขาบอกว่าด้านหนึ่งเขาบอกถ้าเกิดว่าก้าวไกลสมมุติว่าก้าวไกลนะพลิกล็อกกลับมาชนะเนี่ยจากที่ได้สองหมื่นแล้วกลับมาชนะเนี่ย
อืม
โอ้โหมันเป็นสัญญาณใหญ่
โอ้โห
มันมีสองอย่างก็คือส่งกระแสสำคัญในการเลือกตั้งครั้งใหญ่
อืม
ที่ใครๆก็ต้องหวาดกลัว
อืม
อีกด้านหนึ่งอาจจะไม่ดีหรือดีไม่รู้จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพุ่งไปที่ก้าวไกล
สปอตไลท์ทันที
สปอตไลท์ทันทีกลไกรัฐต่างๆจะลงไปไหม
อ่า
นั่นน่ะอันนั้นไม่รู้ถ้าชนะไม่รู้ว่าดีไม่ดีไอ้นี่น่าสนใจขณะที่
อืม ชนะก็ไม่รู้ดีไม่ดีแพ้ก็ไม่รู้
ขณะที่เพื่อขณะที่เพื่อไทยถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมา ยังไงฮะในเสื้อของเพื่อไทยจริงๆไหม
โอ้ถ้าเพื่อไทยชนะขึ้นมาก็เป็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแปรเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งครับเลือดที่จะไหล คงจะไม่ค่อยกล้าไหล
ใช่ไหม
อ่าเพราะกระแสมา คนที่จะเดินออกไปหรือคนที่จะเข้ามาก็เกิดปรากฏการณ์อีกแบบหนึ่งแต่นั่นไม่เท่ากับกันกับพลังประชารัฐครับ
ครับ
ตีต่าง พ่ายศึกที่สงขลา พ่ายศึกที่ชุมพร
เออ
และพ่ายศึกที่หลักสี่คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นมา
โอ้นี่ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่
โอ้โห
ไอ้นี่คือไม่ใช่แลนสไลด์ขึ้นนะแลนสไลด์ลงนะฮะ landing เลยฮะ
มันถึงบอกว่ารอบนี้การเลือกตั้งซ่อมจะเป็นดัชนีชี้วัดพลังประชารัฐและจะเป็นดัชนีชี้วัดว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้ง
ครับ
ท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษสองแห่ง นั่นก็คือพัทยาและกรุงเทพมหานคร
ครับ
ถ้าพลังประชารัฐ พ่ายหมดพี่วีคิดว่ากทมจะเป็นยังไง
อืม ก็เนี่ยส่วนหนึ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่ส่งนอกจากเรื่องของมารยาททางการเมืองแล้ว
อืม
ก็ห่วงว่าจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่าด้วย
กลัวใช่ไหม
ไม่ได้ไม่รู้กลัวไม่กลัวแต่ไม่ส่งแล้วล่ะ
เออดูกระแส
ครับ
เพื่ออย่างดูท่าทีก่อนตัดสินใจครับการเลือกตั้งซ่อมครั้งใหญ่เรามองว่าอาจจะเป็นเล็กๆแต่สามพื้นที่ มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพรรคการเมืองและเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือ การตัดสินใจ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าด้วยเรื่อง พรรคใหม่บ้านใหม่
ครับ
และเส้นทางการเดินในการเมืองหลังจากนี้ไปครับ
การเลือกตั้งซ่อมทั้งสามเขตถือว่าเป็นส่วนสำคัญสาระสำคัญของพลังประชารัฐ เห็นได้จากที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่ตอนครั้งเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชก็เช่นกันเพราะฉะนั้นครั้งนี้อย่างที่พี่โอบอกครับ ชี้ชะตาพลังประชารัฐได้อย่างดีครับ